เครื่องบดยาสมุนไพรขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบสายพานคู่นะครับ เครื่องไปถึงแล้วอาจจะระบีก่อนใช้งานนะครับ มีที่อาจจะระบีหนึ่งที่ สองที่ สามที่ สี่ที่ ห้าที่ แล้วก็ หกที่ครับ จะมีทั้งหมดหกที่นะครับ ต้องอาจจะระบีก่อนใช้งานนะครับ ตัวนี้มีฝาครอบให้นะครับ ฝาครอบก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า มีฝาครอบให้ กันของที่เราบดฟุ้งกระจายนะครับ มอเตอร์หนึ่งแรง ควรต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ ควรต่อเป็นเบรกเกอร์ เพราะว่าถ้าใช้ปลั๊ก ไฟอาจจะ spark ได้นะครับ อันนี้เครื่องใช้งานปกตินะครับ หมุนใช้งานปกติ
พาไปโรงพยาบาลชลบุรีสองคนไง ที่เจอสนามหน้า
ก็เตรียมจะส่งนะครับ ติดขัดตรงไหนก็โทรมาสอบถามนะครับ ตัวนี้
ไอ้เรื่องที่เคสอะมันได้
อ๋อ มีสองฝั่ง อ่านี่ครับ
ผมก็หลอกมาสี่ครั้งแล้วนะ เออสามโลกเลย ตลอด